โอ้แต่พอพูดถึงพี่นิกกี้ผมอยากเล่ามาก
อยากเล่า
อ่าใช่
มีมีอยู่ปีหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าปีไหน
อ่า
แต่มันเป็นปีที่สระว่ายน้ำมันมีสระว่ายน้ำ
อ่า
ผมก็เห็นพี่นิกกี้เขานั่งอยู่ เราก็อยากจะไปถามเขาช่วงนี้พี่เขาเป็นไงบ้างเราก็นั่งคุยนั่งจอยกันไปสักพักหนึ่งยายก็มา
อืม อ่า
ยายก็มาเราคิดแล้วเอ้ยมันแน่เว้ยซีนนี้มันชัวร์ยายก็เดินมานั่งพี่นิกกี้เปิดก่อนเลย ผมรักคุณมากนะผมบอกให้
เอ อเสียงมันมันมาแล้ว
อย่างนี้เลยนะ ผมบอกให้นะผมรักคุณมากนะ ผมรักคุณมากจริง ๆ นะอะไรเงี้ยยายบอกแล้วฉันไม่รักเธอตรงไหน
อ่า
ฉันก็รักเธอมากเหมือนกัน แล้วพี่นิกกี้ก็เหมือนมันทุกคนก็คงจะดูแบบกึ่มๆและอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่นิกกี้ก็
อ่า
ตอนแรกนึกว่าเขาจะด่านึกว่าจะด่ากันใช่ไหม
นะตอนแรกดูว่าจะจะจะไฟกันเออเขาบอกเนี่ยคุณดูเอานะยายเนี่ยในเนี้ยเด็กห้าสิบกว่าคนเนี่ยก็ชี้ไปที่สระว่ายน้ำคนเต็มเลย
อ่า
ตรงเนี้ยอาถามจริงเหอะยายยืนตรงนี้มีใครกล้าถีบยายลงน้ำบ้างไหมอ้าวมีใครกล้าถีบยายไหมมีผมคนเดียว นี่ผมผมรักยายนะ ใครจะกล้า แล้วเหมือนไอ้ไว้ก็เดินมาตามมาทีหลัง แล้วเหมือนก็เริ่มแบบเอ้าแล้วแกจะมาถีบฉันทำไมเหมือนเหมือนเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง จะมาถีบฉันไหมทำไมไม่ใช่ คือพี่นิกกี้กำลังจะสื่อว่า ถ้าเกิดเวลายายทำอะไรผิดหรืออะไรเงี้ยคนที่กล้าพูดอ่ะน่าจะเป็นพี่นิกกี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่มีใครกล้าพูดหรืออะไรประมาณนั้น
อ่า
เราก็เริ่มแบบเอ๊ะมันทำไมคนหนึ่งคุยเรื่องนี้ พอคุยเรื่องนี้พอมาชนกันมันดูคุยกันไม่รู้เรื่องวะทุกคนฉันมันจะถีบฉันทำไมฉันทำอะไรผิดจะมาถีบฉันตกน้ำทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยเราก็นั่งฟังฮาเลยฮาขำกันกากเลยเออคุยกันคนละเรื่องเดียวกันมีอยู่จริง
แล้วตกลงวันนั้นมีใครโดนถีบไหม
ไม่ไม่มีครับ แต่ดูออกเลยว่าพี่ยายกับพี่นิกกี้อ่ะต้องรักกันไม่งั้นไม่ไม่พูดกันขนาดนี้แน่นอน
เออคนโดน
โอ้ยคนงง
อืม
ถีบมีค่ะ
มีค่ะ
ลงน้ำคนแล้วอีนี่
กูค่ะ
เอาจริงเหรอ
กูค่ะ โดนเลยค่ะกูไปเนี่ยห้องเนี้ยแหละอีสามเจ็ดสองเนี่ยแหละไปถึงปุ๊บมันมีสระว่ายน้ำอ่ะมึงเข้าใจ
เออแล้วห้องนี้
เออเออ
ปะแล้วก็เธอก็คือไม่ทัน
มันแบบว้าวมันพูลวิลล่าในห้องอ่ะ
มือกระเทยว้าวแต่กำลังจะว้าวห้องอยู่อุ้ยยังไงดีเรานั่งตรงไหนดีอะมึงเข้าใจไหมแล้วมันก็มีคน
เออ
คือแบบเห็นสระว่ายน้ำปุ๊บจะต้องมีคนตกอย่างเงี้ย
ตก
อ่า
ก็จับกูอ่ะโยนลงไปในสระว่ายน้ำมึงโยนตุ้มแรงมากกูอ่ะจมลงไปจนถึง
พัส
พื้น
พื้นน่ะกูจะอะไรไปกูเห็นเลยสภาพกูแบบค่อยๆน้ำค่อยๆไป
ธาเออ ไป
อย่างเงี้ยพอ
ไป
ในขอบปุ๊บแล้วจังหวะที่กูกำลังลอยขึ้นน่ะปึ้ง
มีคนกระโดดมาต่อ
มีเสียงอะไรไม่รู้เรื่องหนักกระทบน้ำแล้วภาพที่เห็นก็คือเป็นตีนน่ะ
ตูด ตีน
เป็นตีนน่ะลงมาอย่างเงี้ยลงมาก่อนแล้วลงมามึงจังหวะนั้นนะคือมันเร็วมากมึงเข้าใจไหมคนมันโดนทุ่มอ่ะมันไม่ค่อยแบบเออ
ไป มันไม่มีแรงหายใจทันไม่ได้หุบก่อน
กูเห็นตีนอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่กูลอยขึ้นน่ะตีนอย่างเงี้ย ปึ้งแล้วก็ลงลงไปใหม่อีกกูแบบ
สงสารมึงอะ
คือจะตี ตีนี้พี่กายตีนี้พี่กาย
เออกายสิวกรเข้าลอยขึ้นไปกลางอกแล้วกูแบบเออ
เออ
ปัสปัสปัส
แป๊บนึงรอให้กูขึ้นก่อนก็ไม่ได้
คือเหมือนทุกคนไม่เคยโดดน้ำอ่ะแบบรอคิวกันหน่อยไม่ได้โดดทับกันอยู่นั่นโดดทับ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 กันอยู่นั่น
เออ เนี่ยนมห่างตอนนี้แหละ